อ๋อ สงสัยจะเป็นชื่อ
ออกไปดูนะครับ
ใครก็ชื่อค่อมทั้งนั้นแหละเนาะ มีตั้งหลายคนในโลกนี้ชื่อค่อม
ถ้าดีใจก็เหลือเกิน
คงจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดหรอกมั้ง
เห็นรูปร่างกันอย่างนี้จะมีเมียแล้ว
คนนั้นไม่ใช่คนนั้นไม่ใช่คนนั้นแม่ลูกนกลูกแม่ลูกนก
ฮะ อาจารย์พระสุ พระผีที่ไหนฮัลโหลขนาดนี้ ฮัลโหลสัก
นี่ฉันก็คิดว่าเป็นแค่ชื่ออย่างเดียวนะ อ๋อที่พ่อฉันเรียกว่าค่อมก็หลังเธอค่อมนี่
ฮัลโหลขสาวขบาโลใช่ไหมเนี่ยโอ้ยสวยจังเลย
ใช่ ค่อมอะไรทำไมพูดเหน่อแล้ว
อาคอมาโคนนะสุพรรณ สวยจัง
ปล่อยนะ
รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบอยากดวงใจโอ้ยที่คุณนกหวงคุณสิ่งใหญ่
นะ ชอบลาวกระทุกไม้
หวงคนหัวใจ ว้าว ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ใคร
นี่
แม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจ
ไม่ได้นะ
ใส่ลูกปิดแล้วไม่ปิดกลอนและไม่เปิดตอนรักใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ในห้องหัวใจ ของคุณ จะ ถ้ากลัวพี่ทำไมเนี่ย
เล่นเรื่องนี้ทีไร
ไม่
เลิกแล้ว น้องวันนอนสว่างทุกคืนครับ
รักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ
ฟังน้องวัน
ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณจะเปลี่ยนใจปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร
ขยันเต้นด้วย
ปิดจมูกไม่ให้ได้กินปิดหูไม่ให้ได้ยิน
นี่ บ้าแล้ว
เสียงใคร ปิดประตูห้องได้ดังใจ
สมน้ำหน้า
จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ จะกลัวทำไมเข้ามานี่เร็วเร็วเร็ว
ไม่เอาไม่ฉันไม่ชอบหรอกนะบ้าโรคจิต
เออ มีฟังมีฟัง
แหม
โอ้
นี่ขอร้องนะ ให้เกียรติเป็นอย่างๆได้ไหมอย่าให้เกียรติท่าทางด้วยเลย
รักแต่คุณ
นี่
รักแต่คุณ
อย่าทุบหลังหักเลยนะ
รักแต่คุณรักคุณ หมดใจ
ยิ่งพูดเหมือนยิ่งยุยังไงไม่รู้
รั คุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้
บอกเจ้าภาพเลยนะ
จะปิดตาคุณ
ขอเรื่องนี้บ่อยๆนะชอบ
ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใคร เห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะปิดใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวเพื่อฝากความรักจากใคร
ได้ แท้เลย
ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยิน
ต้อง
เสียงใคร จะปิดประตูห้องได้ดังใจจะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร
ไม่เชื่อหรอก
รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร
โกหก
รักคุณ เสียยิ่งกว่าใคร
นี่อย่ามาตัวตัว
สวย
มา
ฉันนะ
อร่อยผู้หญิงคน
ยา
ทุบหลังหัก
นี้
เอ้
เลย
มารยา
ย
นี่ขยันพูดด้วย
ก็มาอยู่กับข้าเถอะ
จะยอมรับรักหรือไม่
โอ้แม่นางฟ้า ที่ข้าใฝ่ฝัน อย่าเพึ่งเกลียดกันหวาดกลัว
นี่เกลียดได้ไง
พี่ไม่ใช่ชายใจชั่ว อยากเชิญทูลหัวร่วมบุญ ฟังคำบ่งชี้พี่อยากให้ช่วย หน่อยนะคนสวยแก้มใส เรามาลองมัน รักกันใหม่ ให้พี่ แนบไออบอุ่น ไม่มี ใครสนเพราะโดนคำสาป จึงมีสภาพเหมือนผี
ไม่เชื่อ
ถ้าหากเจ้าพร้อมยอมเปลี่ยนเมียพี่ จะพ้นจากร่างนี้เนื้อนุ่น เมตตาพี่คลอม ช่วยหอมสักครั้ง
ฮะ
นะแม่ เอวบาง เอาบุญ หอมพี่สองทีก็ได้ไหมเนี่ย
ไม่ ฉันไม่เชื่อหรอกนะ ไหนเธอจะสาปพ่อฉันอีก อย่ามาลุ่งลังทำกันล่นพูดจะหลอกลอนเลี้ยวไหล ขยันเดินนะนะ เมื่อฟังประเด็น เป็นไปไม่ได้ อย่าหวังซบอายอิงอุ่น
รังเกียจอะไรพี่ทำไมเนี่ย
คิดทำเสียหายไม่ถอยห่างจะตบให้พังหน้าคนฉันไม่เชื่อหรอก
ตบแล้ววิ่งหนีไปครับ
ช่วยด้วยพ่อ
หลังสบายแล้วก็พยายามวิ่งตาม
มารยา เอ้ยรอพี่ก่อน
ถ้ามารยาไม่ช่วยแล้วใครจะช่วยเขาได้ผู้ชมที่รักครับอีกด้านหนึ่งของ